สวัสดีค่ะ พบกับเพจมิตซูโปรปังค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์ทอฟฟี่นะคะ และวันนี้นะคะมีรถมาให้ลูกค้าได้ชมกันถึง 2 คันด้วยกัน นั่นก็คือ Xpander GT 2022 สีขาว และ Xpander GT 2022 สีดำค่ะ ซึ่ง 2 คันนี้นะคะ ได้ทำการออกแบบดีไซน์การตกแต่งรถที่ไม่เหมือนกันเลย แต่อย่างหนึ่งที่ยังเหมือนกันอยู่ เดี๋ยวไปรอติดตามกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง และสำหรับสีขาวนะคะ มาเริ่มจากคันนี้กันก่อนเลย สีขาวคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ชอบในส่วนของกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดแต่ชอบในส่วนของสเกิร์ตเราก็ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวไล่กันจากด้านบนกันก่อนว่าคันนี้เราทำอะไรกันบ้างเนาะ จุดแรกเลยนะคะ ตัวอักษร Xpander อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ให้มันเข้ากับกระจังหน้าของตัวมิตซูนะคะ และมาในส่วนของด้านล่างกันบ้าง ตรงนี้จะมีจุดเล็กๆ ให้กับลูกค้าเห็นอยู่ 1 จุด นั่นก็คือกล้อง 360 องศานั่นเอง คันนี้ลูกค้าเพิ่มความพิเศษด้วยการติดตั้งกล้อง 360 องศานะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มาต่อในส่วนของด้านข้างนะคะของเราก็คือตรงคิ้วครอบไฟหน้าตรงนี้นะคะ คิ้วครอบไฟหน้าอันเนี้ยลูกค้านะคะได้ทำการพ่นสีนะตรงเนี้ยถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะให้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ แจ้งได้เนาะเพราะตอนแรกของเขาอ่ะมันจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เหมือนโลโก้มิตซูเลย แต่พอเรามาทำการพ่นสีปุ๊บตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีดำทำให้ตรงช่วงของหลอดไฟนะคะ ดูมีมิติมากขึ้นด้วยและในส่วนของไฟ LED นะคะ ไฟ LED อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ Y8 นะคะ ตัวนี้เป็นเลนที่เลนไฟที่ค่อนข้างเพิ่มความสว่างได้ดีนะคะ กระจายแสงได้ค่อนข้างดีเลย นี่คือจุดแรกนะคะ ด้านบนแล้วเดี๋ยวมาต่อในส่วนของสเกิร์ตกันบ้าง สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบ Nexter ค่ะ ตัวนี้สำหรับ Nexter นะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะคะสำหรับชุดแต่งแบบนี้นะ ให้ดูที่ด้านล่างตรงนี้เลย diffuser ด้านล่างของเขานะคะ จะเป็นสีเทา มันจะดูเด่นขึ้นมาเลยนะคะสำหรับชุดแต่ง Nexter และตรงครอบไฟตรงไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้เขาก็เป็นตัวแบบสเกิร์ตพ่นสีมาเป็นสีดำแบบนี้ ในช่องของตัวไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ และมาต่อในส่วนของด้านข้างนะคะ ซึ่งกล้อง 360 ตอนแรกที่เราแจ้งให้ดูแล้วว่าติดอยู่ตรงด้านหน้านะ อันนี้นะคะ จะมีอยู่จริงตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งสำหรับตรงหูกระจก อันนี้ก็เพิ่มวิสัยทัศน์นะคะ ในการมองเห็นรอบตัวรถได้ค่อนข้างชัดเจนด้วย และในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ อันนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับฟิล์มเซรามิก Ultimate นะคะ กันร้อนให้ลูกค้าได้ 100% เพิ่มความ p r i v a t ความส่วนตัวให้กับลูกค้าด้วยสำหรับฟิล์มเซรามิกนะคะ เรารับประกันให้ถึง 10 ปีด้วยกันนะคะ ตรงนี้เลย และในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กของเราก็ยังคงเป็นล้อแม็กแบบ ใบพัดอยู่นะคะ ก็คือตัวนี้ตัดลาย two-tone สีดำตัดสีโครเมียม สีแบบเทาๆเนาะตัวนี้ก็เป็นแบบเอกลักษณ์ของ Xpander เลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของเบ้ามือจับเบ้ามือจับนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบเบ้ามือจับสีดำด้าน พร้อมกับครอบมือจับเข้าไปด้วยสำหรับตัวนี้เลยนะคะ แจ้งได้นะชอบแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะ จัดให้ทุกคำขอเลย และก็มาต่อในส่วนของสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตด้านข้างของ Nexter นะคะ เขาจะมีคำว่า Nexter ให้อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับลูกค้าเลย แล้วก็จะมีตัดตัวสีดำให้ด้วยในส่วนของสีขาวนะคะ ตัดกันทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นสำหรับชุดแต่ง Nexter นะคะ และมาดูในส่วนของด้านท้ายของสเกิร์ต Nexter กันบ้างนะคะสำหรับสเกิร์ตชุดนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแบบปลายท่อกลมค่ะ ปลายท่อกลมของเขานะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย 2 ด้านด้วยกันนะคะ จะเป็นแบบปลายท่อหลอกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมด 4 จุด และสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าไม่ได้เลือกเป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ยังคงรับเป็นประตูเหมือนเดิม ประตูแบบเดิมเลยนะคะ ก็คือแบบนี้แล้วทีนี้ในส่วนของพรมภายในของคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นพรม VIP สีดำด้ายดำด้วยเดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าพรม VIP สีดำด้ายดำเป็นยังไง ซึ่งหลายๆ คนลูกค้าอาจจะเคยติดสีดำแล้ว แต่ว่าเลือกเป็นด้ายแบบสีครีม สีฟ้าอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบสีดำเลย มาพร้อมกับถาดท้ายด้วย มาพร้อมกับถาดท้ายนะคะ ที่เพิ่มเติมให้กับลูกค้า และในส่วนของภายในนะคะ นอกจากจะมีกล้อง 360 องศาแล้ว หน้าจอเรายังอัปเกรดให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของหน้าจอด้านหน้านี่เป็นจอขนาด 10 นิ้ว จอหลังขนาด 14 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยอันนี้พร้อมใช้งานแน่นอน แล้วก็การใช้งานของเขานะคะ ค่อนข้างลื่นปื๊ดไปเลยทีเดียว ถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ความเร็วความแรงเพิ่มเติมขึ้นนะคะ สามารถแจ้งเซลล์ได้นะคะ แจ้งทอฟฟี่หรือน้องเมย์ได้เลย และนี่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับสีดำนะ ตัวนี้ก็คือลูกค้าเลือกเป็นแบบติดกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดนะคะ มาพร้อมกับตัวอักษร Xpander สีโครเมียมแบบนี้เลย พอเราเป็นรถสีดำปุ๊บแล้วตัดกับตัวชุดกระจังหน้านะคะทำให้รถดูสวยและดูว้าวมากๆเลย พร้อมโลโก้ของมิตซูเป็นสีแดงนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้นะว่าจะเป็นโครเมียมสีแดงหรือว่าเป็นสีดำนะคะ แต่อันนี้ลูกค้าของเราเลือกเป็นแบบสีแดง และสเกิร์ตก็เช่นเดิมเลยเหมือนกับคันสีขาวเมื่อกี้เลยนะคะ คือสเกิร์ตของชุดแต่ง Nexter ค่ะคันนี้เหมือนกันเลยสวยๆแบบนี้แต่คันนี้นะคะ ไม่ได้ทำการพ่นสีไม่ได้ทำการพ่นสีในส่วนของคิ้วครอบไฟหน้าแต่ ยังติดตั้งไฟ LED ให้กับลูกค้าเหมือนกัน ซึ่งบอกเลยว่าไฟ LED นี้ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับตัว Xpander ของเรานะคะ เพราะว่าตัวแสงไฟของเขาเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีไม่กระทบกับเพื่อนร่วมทางเลยนะคะสำหรับไฟ LED ที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าเนาะส่วนภายในนะคะ ก็ยังแถมในส่วนของจอนะคะ จอด้านหน้า 10 นิ้ว ด้าน จอกลาง 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยภายในจะเหมือนกันเลยนะสำหรับคันสีขาวกับสีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของคันนี้กันบ้างว่าด้านหลังเหมือนกันไหมนะคะ ค่ะแล้วมาต่อในส่วนของด้านหลังของ Nexter นะคะ คันนี้ที่แตกต่างจากคันสีขาวนั่นก็คือในส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายนั่นเอง เพราะว่าลูกค้าคันนี้นะคะ เลือกเป็นแบบปลายเหลี่ยมสำหรับคันสีดำนะคะ เมื่อกี้เราให้ดูในส่วนของคันสีขาวไปแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบปลายท่อกลมเนาะพอมาชุดแต่งชุดนี้ลูกค้าแบบเลือกแบบปลายท่อเหลี่ยมกันบ้าง มันก็จะได้ดูแบบแตกต่างกันทั้งที่เป็นชุดสเกิร์ตแบบเหมือนกันนะคะ แล้วก็คันนี้พอเราติดตั้งเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าทั้งหมดด้วยกัน 4 จุดแล้วด้านภายในก็คงยังเป็นประตูเหมือนเดิมประตูท้ายเดิมนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเนาะและในส่วนของภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแบบพรม VIP สีดำด้ายครีมนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อบ้างนะคะ ว่าด้านข้างเพิ่มเติมอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะคันนี้ลูกค้าเลือกเบ้ามือเป็นสีโครเมียมค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวมือจับของตัวรถนะคะ แล้วก็มาในส่วนของฟิล์มคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ 60 รอบคันค่ะ ติดตั้งมาพร้อมกับคิ้วกันสาดเรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบแนวทางการแต่งรถแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำอยากแต่งแบบดุๆหรือแบบเรียบหรูนะคะ ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลย โปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆรอให้ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยโปรชุดแต่งหรือว่ารายละเอียดอื่นๆ กับเพจมิซูโปปังนะคะ จองวันนี้นะคะ พร้อมกระเป๋า gift set น่ารักน่ารักให้กับลูกค้าด้วย และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรดีๆ และโปรโมชั่นเด็ดๆ จากเพจมิซูโปปังค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ